สวัสดีครับ ก็ช่องจางเหวย LED อีกแล้วครับ วันนี้มารีวิวตัว สัญญาณถอยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหูยึดอย่างนี้เลย ยึดได้ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ก็ได้ข้างล่างก็ได้นะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต่อข้อบวกลบ ธรรมดานะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันเลยนะครับ นี่นะครับ เสียงดังหนวกหูนะครับ ดังแสบแก้วหูกันเลยนะครับ มานี่เลยนะครับ สนใจก็ทักแชท ทางเพจนะครับ จางเหวย LED นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามในช่อง YouTube ช่อง TikTok ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้รีวิวสินค้าในลำดับต่อไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าก็ทักมาได้ครับผม มีราคาส่งให้นะครับ นะครับ งานสวยๆเนียนๆเลยนะครับ ตัวนี้วันนี้ขอไปก่อนครับคลิปสั้นนะครับวันนี้ สวัสดีครับ